สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสอนการปรับพื้นฐานวิชาศิลปะภาพพิมพ์นะคะ ก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ดรกนิษฐาพวงศรีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วบ้างนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเคยแกะยางลบมาก่อนนะคะ แล้วก็เอามาปั๊มเทคนิคเดียวกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนการ เรียนเทคนิคภาพพิมพ์แกะไม้แบบสีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมีมาเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่ยากค่ะ ก็จะมีสิ่วแกะไม้นะคะ มีหัวซึ่งเป็นลักษณะต่างๆ ทั้งเป็นตัว V ตัว U นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นไม้ แผ่นไม้นี้นะคะ ก็สำหรับเอาไว้แกะเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีหรือหมึกพิมพ์นะคะ เราจะใช้เกรียงตักสีขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีถุงมือ ถุงมือนะคะ เพื่อที่จะกันสีซึ่งเป็นหมึกพิมพ์นะคะ เข้าตามเล็บนะคะ ตามมือซึ่งเป็นอันตรายของ เป็นอันตรายนะคะ ก็จะใช้ถุงมือเนี่ยค่ะ กันสีนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษพิมพ์งานนะคะ กระดาษพิมพ์งานแล้วก็จะมีบล็อกนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมีไม่เยอะนะคะ เตรียมเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆสำหรับขั้นพื้นฐานในครั้งนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ไม้นะคะ ภาพพิมพ์แกะไม้ที่แกะแล้ว ขั้นตอนการแกะเมื่อกี้นะคะ ที่เราบอกไปว่า จะใช้สิ่วนะคะ ลักษณะต่างๆ ซึ่งก็ ใช้ปากกาเคมีนะคะ ร่างเป็นภาพขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็แกะได้เลยนะคะ แกะได้เลยจะเป็นรูปหมาก็ได้นะคะ รูปหมูแล้วแต่เรานะคะ อันนี้เราข้ามขั้นตอนนิดนึงเพื่อประหยัดเวลานะคะ เมื่อถึงตอนที่เราแกะแล้ว สมมติว่าเราแกะแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ พอได้แล้วเนี่ย ก็จะมาสอนวิธีการกลิ้งสีสำหรับทำภาพพิมพ์นะคะ วิธีการกลิ้งสีอันนี้เขาจะเรียกว่าลูกกลิ้งนะคะ เป็นลูกกลิ้งยางนะคะ ที่เวลาใช้เนี่ย จะมีตัวตั้ง เวลาวางนะคะ กันเปื้อนนะคะ ถ้าสมมติวางผิดด้าน มันจะลงไปที่สีนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยเขาจะ วางลักษณะนี้นะคะ สีที่ใช้จะเป็นสีออฟเซ็ต เป็นหมึกพิมพ์นะคะ ลักษณะการใช้เนี่ยเขาจะเรียกว่า มีอยู่สองแบบนะคะ ตีละเอียดและตีหยาบเป็นยังไงมาดูกัน การวางสีนะคะ เราเอาสีออกจากกระป๋อง แล้วเราก็วาง ซึ่งบนนี้เป็นแผ่นกระจกนะคะ แผ่นกระจกนี้เราจะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เอาลูกกลิ้ง สีเราจะวางแค่ความยาวของลูกกลิ้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าลูกกลิ้ง สั้นเราอย่าไปวางยาวเพราะว่ามันตีเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ละเอียดไม่เนียนนะคะ ลักษณะการตีหยาบหมายถึง ตีให้มันแฉะตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยมาตีให้มันแห้งๆ แล้วถึงจะเอาไปใส่ในตัวงานไปกลิ้งบนตัวงานนั่นเองนะคะ ก็คือ วิธีการกลิ้งนะคะ เราจะกลิ้งแล้วยก กลิ้งแล้วยก นะคะ กลิ้งแล้วยก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการ ตีหยาบนะคะ แล้วค่อยมาตีละเอียด ถ้ายังไม่ละเอียดพอนะคะ ยังแฉะอยู่ นะคะ เราสามารถตีให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งได้ แต่เราต้องจำตำแหน่งให้ได้ อันนี้ก็คือหยาบละเอียดนะคะ แล้วก็ละเอียดละเอียดกว่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะกลิ้งบนตัวงาน เวลาเรากลิ้งบนตัวงานนะคะ ก็จะค่อยๆนะคะ แล้วก็พอพอหมึกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมหมึกใหม่ ถ้ามันแห้งนะคะ เราก็ไปจิ้มอันที่ยังเปียกอยู่ เอามาใส่ได้นะคะ แล้วก็กลิ้ง บนตัวงาน สังเกตดูนะคะว่ามันทั่วถึงหรือยังนะคะ อ่าแล้วเราก็มาเล็งดูกับแสงไฟก็ได้ค่ะ ว่าเอ๊ะเรากลิ้งทั่วถึงหรือยังนะคะ เราก็จะได้การกลิ้งหมึกลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นส่วนเกินที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นด้านล่างกับด้านบน แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวงานไม่ต้องเช็ดออกค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากให้ตรงเนี้ยเป็นสีนะคะ เราก็ใช้น้ำมันสน หรือทินเนอร์นะคะ เช็ดออกได้เลย ลักษณะการเช็ดนะคะ แค่ส่องดูแล้วมันแห้งก็พอแล้วค่ะ ไม่ถึงกับต้องเช็ดให้ขาวนะคะ เพราะว่าแค่แค่แห้งไม่เป็นหมึกนะคะ เนี่ยเราเราสัมผัสดูนะคะ ถ้าถ้าแห้งไม่หมึกไม่ติดแล้วก็ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปทำการพิมพ์นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะนำ ภาพพิมพ์แกะไม้ที่กลิ้งสีเสร็จแล้วนะคะ เอามาพิมพ์งานนะคะขั้นตอนการพิมพ์งานเราจะใช้แท่นพิมพ์ นะคะ แล้วก็ก่อนจะพิมพ์เนี่ยเราจะมีกระดาษเพื่อวาง mark เขาเรียกว่ากระดาษบล็อกนะคะ กระดาษบล็อกเนี่ยเราก็จะร่าง กระดาษขนาดของบล็อกเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยขอบนอกนี้จะเป็นไซส์ของกระดาษเพื่อที่เวลาเราวางทาบแล้วเนี่ยมันจะได้ลงตำแหน่งพอดีนะคะ ตอนนี้เราก็นำบล็อกของเรานะคะ วางลงไปตามตำแหน่งที่เรา mark ไว้ นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้กระดาษพิมพ์งาน วางไว้ ตามตำแหน่งที่เรามาร์กนะคะ แล้วเราก็ปล่อยลงเลย กดกดไว้ก่อนนะคะ แล้วปล่อยลงเบาๆนะคะ เสร็จแล้วเราใช้ผ้าสักหลาดนะคะ ปิดทับ อย่าให้เลื่อนเป็นอันขาดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผลงานจะ เลอะเทอะได้นะคะอ่าพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะหมุนแท่นพิมพ์ เราต้องหมุนให้ต่อเนื่องนะคะ เมื่อเราหมุนนะคะ มาจนสุดฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็เปิดกระดาษเปิดสักหลาดขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเจอตัวงาน แต่ว่าเราอย่าเพิ่งดึงขึ้นทันทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขอบงานจะเลอะ ให้ใช้วิธีกดด้านด้านในสุด แล้วค่อยๆเปิดขึ้นนะคะ เปิดขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆเอาออกนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เทคนิคไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เทคนิคภาพพิมพ์แกะไม้นะคะ เพจเพจเดียวเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ถึงพันก๊อปปี้เลยนะคะ ก็เราก็จะพิมพ์ เป็น edition นะคะ แล้วก็มีการเซ็นชื่อใต้งานด้วยนะคะ เพื่อที่จะบอกว่ากี่ edition นะคะ ซึ่งเราจะ ใช้ไปสามารถพิมพ์ได้จนจนแม่พิมพ์นะพังนะคะ ก็ได้หลายก๊อปปี้ลองทดสอบดูก็ได้ค่ะ ลอง มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ